สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่นะคะ บ้านลูกค้า <laughs> เราก็มาเซอร์วิสกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ แฟนของบีก็มาดูมอเตอร์ให้ลูกค้าค่ะ มอเตอร์เขาไม่ได้เสียนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าลูกค้านะคะเขาก็มีอายุแล้วนะคะ เขาก็เลยนะคะ หมุนไม่ได้นะคะ หมุนไม่ได้ทำเทคนิคไม่ได้นะคะ แฟนของบีนะคะก็ต้องขับรถมานะคะ แล้วก็มาดูมอเตอร์ให้ลูกค้าค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานนะคะได้เป็นปกติแล้วค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองเพื่อนๆ บีนั่งรถมานะคะ นานมากๆเลย ตอนนี้แฟนของบีก็กำลังไปคุยกับลูกค้านะคะ เราก็มีเวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ บีก็เลยนะคะ ถ่ายนะคะ บรรยากาศนะคะ ส่วนของลูกค้าน่ะมาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ วันนี้นะคะก็พากันเดินทางนะคะ ด้วยรถไฟฟ้าค่ะ ปกติแล้วนะถ้ามันเป็นวันหยุดนะคะ เราก็จะออกนอกบ้านนะคะ มาเซอร์วิสนะคะ หรือว่าบางทีก็จะพาน้องหมาไปเดินเล่น วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเซอร์วิสตอนเช้าก่อนนะคะ แบตเตอรี่นะเหลือน้อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเซอร์วิสเสร็จแล้วก็จะพากันนะคะ ไปหาที่ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็จะพาน้องหมานะคะ เดินเล่น วันนี้นะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินป่าค่ะ พาน้องหมาไปเดินเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคะสำหรับ เป็นสวนสาธารณะใหญ่ค่ะสำหรับให้น้องหมานะคะ มาเดินเล่น และคนนะคะก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายมาเดินเล่นมาขี่จักรยานนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะสำหรับรถไฟฟ้าไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะมีร้านอาหารมีห้องน้ำค่ะ มาตรงนี้นะคะก็จะมีครบนะจบในที่เดียวเลยค่ะ ตอนนี้แฟนของบีเขาก็กำลังไปสั่งกาแฟให้บีนะคะ แล้วก็หาอะไรกินเล็กๆน้อยๆระหว่างในการ รอนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่
So.
Dankeschön. ขอบคุณค่ะ Danke.
Mit Deutsche drinnen, gemischtes Bier, was ist das? Sie sind in Österreich, Sie sollten das wissen, ne? Cappuccino mit Milchschaum ist okay.
Ja. ฮัลโหล โอ้ยเพื่อนๆ อาหารของแฟนบีค่ะ เขาเรียกอะไร Was ist da Wie heißt das?
Fleischlaibchen.
Fleischläppchen โอเค
Laibchen.
มาจากเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปห้องน้ำ <laughs> นี่นะคะ ห้องน้ำเขาเป็นแบบนี้ มันน่าจะไม่ว่างนะเพื่อนๆ เราลองดู โอเค โอ้ยเราเกิดยังไงเทือสู้ โอ้ยเพื่อนๆดู ห้องน้ำค่ะ เอาแล้วจะฉี่ยังไง ปิดประตูแล้วนะคะ อ๋อ นี่เพื่อนๆเอาอันนี้ลงมาค่ะ แล้วเราก็นั่งค่ะ เพื่อนๆ พอเราฉี่เสร็จแล้วใช่ไหม ตรงนี้กดแล้วก็จะกด อ๋อฮะ อันนี้ โอ้ไฮเทคมากเลย <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบสวนสาธารณะค่ะ คนเขาก็จะมาเดินกันนะเพื่อนๆ ตรงนู้นก็จะเป็นถนนยาวไปตรงนู้นเลย <laughs> อุ้ยเพื่อนๆห้องน้ำอะไฮเทคมากเลยอ่ะ นี่นะคะ แล้วก็ยังจะมีน้ำไว้ให้ล้างมือ น้ำไว้ทานนะคะ หรือว่าให้น้องหมาก็ได้เพื่อนๆ <laughs> เมื่อกี้ว่าจะพา ทีแรกเนาะที่อยู่ทูนเนาะมันก็บรรยากาศดีนะคะ สวยดีเนาะแต่ว่ามัน เราก็ไม่ได้เดินเพื่อนๆ แล้วเราก็เลยต้องมาเดินในวีนนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นป่านี่แหละค่ะ คนเยอะมากๆเลยเพื่อนๆ เราก็จะพาหมามาเดิน คนเขาก็มาเดินขี่จักรยานบ้างออกกำลังกายบ้างนะคะ โอ้ยทำไมน้ำมันสกปรกจังที่รัก ฮะ
Diese kleinen.
โอ้ยเพื่อนๆเป็ดเต็มเลยลูกเป็ดค่ะเดี๋ยว เห็นไหม อ้ายมาด้วยนะนี่ นี่มากำลังมา กำลังพากันว่ายน้ำมาเพื่อนๆโซ ชอ เอ้ย
Mama. Komm her.
นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้ามันเป็นวันหยุดนะคะ ไม่ได้ไปไหนก็จะพากันออกนอกบ้านค่ะ จะพากันออกนอกบ้านนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าอยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม ถ้าเราออกข้างนอกเงี้ยมันก็เป็นแบบขยับเขยื้อนร่างกายทำนู่นทำนี่เหมือนเราได้ออกกำลังกายเหมือนเราได้ออกไปทำงานค่ะ ก็จะไม่ได้พากันหยุดนอนนะคะ อยู่บ้าน Schau noch viel Energie.
Was willst du? Mein Schatzi.
Meine Liebe, ich liebe dich.
Willst du haben, dass er durch die Kamera pinkelt?
Nein, ich nicht Finger, aber ich zeige, aha, Mutter, da ist lustig, wirklich. Ich kenne nicht, Schatzi.
Ja, habe ich auch das erste Mal gesehen.
Vlog, ne, Vlog ist Tür, also ganz vorne. Tür, okay, mach ich so. Ich habe nur eine Bäckchen. Wie kann ich was? Ha, da. Und dann, aha, komm runter, aha, okay. Mit Schwule und dann, wie, komm alleine.
Ja.
Toni!
Was los?
Was?
Komm her. Und?
Chef sagt was, Toni? อุ้ย
Was ist denn? Da ist er. Da schon.
นี่แหละก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราว่างๆอะค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.
Können wir da drüben Wiedersehen.
<laughs>